สวัสดีค่ะทุกคนผมเองนะคะ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้เลย เป็นที่เขียนคิ้วของ เมเบอลีน นะคะทุกคนเป็น
เมย์เบลีน New York Tattoo Brow อันนี้ขนาด 0.25 กรัม แท่งละ 249 บาท แต่ตามร้านออนไลน์ก็จะมีโปรลดนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ราคาจะถูกกว่านี้ ตัวนี้เขาบอกว่าเขาเป็นดินสอเขียนคิ้วที่ติดทนยาวนาน 36 ชั่วโมงเลย แต่ส่วนตัวบุ๋มอะยังไม่ได้ลองใช้นานขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้ลองใช้แบบทั้งวัน 8 ชั่วโมงเช้าเย็นๆอะไรเงี้ย ติดทนโอเค ติดทนใช้ได้เลย ส่วนตัวบุ๋มอะรู้สึกว่าสีเขาดีมาก มีความธรรมชาติ ไม่เข้มเกินไม่ชัดเกินนะคะ เขียนง่าย ไม่เป็นปื้นเขียนแล้วคิ้วไม่ปลิงเนาะเขามี2สี2เบอร์ 01 น้ำตาลเทา แล้วก็ 02 น้ำตาลธรรมชาตินะคะ สีที่เราใช้อยู่จะเป็นเบอร์ 01 ค่ะ